การเป็นศิลปินนั้น การซ้อมสำคัญที่สุด อย่างน้องแอ้มไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ การซ้อมร้องเพลงก็คือหัวใจหลักสำคัญ ที่จะทำให้ตัวเองพัฒนาไปอีกขั้น อย่างคลิปที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ จะเป็นคลิปความน่ารัก ที่น้องแอ้มร้องเพลงอยู่กับแอดมินโตโต้ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ
ตอบบ่อยู่
คนตอบบ่อยู่ คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจั่งใด ก็มีแต่เธอผู้เดียวที่ตอบได้ สิถามไผเจ็บใจ ก็ได้แต่ทน
<laughs> ถือบ่รู้
และนี่แหละครับ ความสำคัญในการเป็นศิลปิน จะต้องซ้อมร้องเพลงได้ทุกที่ที่มีโอกาส สวัสดีครับ